ต้นผักหวานที่เพาะพันธุ์ได้นั้นต้องอายุ 8 ปีขึ้นไปครับ เวลาสอยผลผักหวานต้องระมัดระวังด้วยครับ เพราะว่ายางของมันนี่สามารถทำให้มือของเรานี่ปวดแสบเป็นแผลได้นะครับคัดเลือกผลที่มันแก่พอสมควรที่เหลืองอมส้มเนี่ยควรจะบ่มไว้ 2-3 วัน เพื่อที่จะให้เปลือกเนี่ยยุ่ยก่อนเมล็ดจะออกง่าย ถ้าเราไม่ขัดออกจะทำให้เกิดเชื้อราการงอกของเมล็ดนี่แทบจะไม่งอกเลยบางลูกแหละขูดเรียบร้อยแล้วก็มาล้างด้วยน้ำสะอาดผึ่งไว้ประมาณ 1-2 วัน เพื่อที่จะให้เปลือกข้างนอกเขาแห้งครับ ถ้ามันจมอย่างนี้แสดงว่าสมบูรณ์ ถ้าเม็ดไหนมันไม่จมมันลอย แสดงว่าใช้ไม่ได้ ไม่ให้มีพวกเชื้อรามาทำลาย เราต้องมีผงเคมีป้องกันเชื้อรามาคลุกยากันเชื้อราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปเพาะได้เลยครับ ผมสุทัศน์ อุพลเถียรครับ วันนี้จะมาคัดเลือกเม็ดผักหวานเพื่อจะนำไปเตรียมในการเพาะเมล็ดต่อไปครับ สำหรับต้นผักหวานที่จะนำไปเป็นเพาะพันธุ์ได้นั้นต้องอายุ 8 ปีขึ้นไปครับ เพื่อที่จะให้ผลสมบูรณ์ ปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วครับ มีผลเยอะเลยครับเวลาเราคัดเลือก เราจะสังเกตว่าเม็ดไหนที่มันมีสีเหลืองอมส้มนะครับ แสดงว่าแก่จัดสีเหลืองมีเขียวหน่อยยังไม่แก่ เราก็พยายามเอาพวกนี้ครับ เวลาสอยผลผักหวานต้องระมัดระวังด้วยครับ เพราะว่ายางของมันนี่สามารถทำให้มือของเรานี่ปวดแสบแล้วก็เป็นแผลได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังต้องคัดเลือกผลที่เห็นว่าสุกเต็มที่แล้วก็แก่จัดพร้อมที่จะทำเป็นต้นพันธุ์ต่อไปได้ครับ สำหรับการคัดเลือก เม็ดผักหวานที่จะนำไปทำพันธุ์นั้น เราต้องคัดเลือกผลที่มันแก่จัดพอสมควร คือว่าสีเหลืองอมส้มนะครับ ถ้าออกเป็นสีค่อนข้างแดงแก่จัดมาก อาจจะทำให้ขั้วของมันดำก็มีผลต่อการงอกของเมล็ดได้ครับ ไม่สมควรที่จะนำเอาไปพันธุ์ถ้ามันแก่จัด ถ้าอย่างนี้ก็อ่อนเกินไปครับประมาณอีก 1 สัปดาห์ถึงค่อยเก็บได้ อันนี้มีสีเขียวปนอยู่ใช้ทำพันธุ์ยังไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นทุกควรเก็บรุ่นนี้สีเหลืองอมส้มนี่ครับ หลังจากเก็บไปแล้วนะครับ เราสามารถเอาไปกระเทาะเปลือกร่อนเปลือกได้เลย แต่ต้องมีวิธีการอยู่ แต่ถ้าง่ายที่สุดควรจะบ่มไว้ประมาณ 2-3 วัน เพื่อที่จะให้เปลือกเนี่ยยุ่ยก่อนเราบีบนี้ก็เมล็ดจะออกง่ายนะถ้าเอาออกมาใหม่ๆ จากต้นใหม่ๆ มันจะแข็งทำยากครับ แต่ก็ทำได้เหมือนกันครับ แล้วเราจะไปดูวิธีทำ เมื่อเราได้เมล็ดมาแล้วครับ เราเก็บเมล็ดมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะมีการร่อนเปลือกครับ เราต้องร่อนเปลือกข้างนอกนี้ออก เนื้อข้างในออกด้วย อุปกรณ์ที่ช่วยในการร่อนเปลือกเมล็ดผักหวานนี่ก็คืออาจจะมีฝอยขัดหม้อหรือผ้ามุ้งเขียวก็ได้ครับอันที่สองก็คือทรายผสมกับผงขี้เถ้าก็ได้ครับอันนี้น้ำสะอาดแล้วก็อุปกรณ์ใส่เม็ดผักหวานครับ วิธีการร่อนเปลือกเมล็ดนะครับขั้นแรกเราต้องบีบเอานี่ออกก่อนครับเอาข้างในออกก่อนเปลือกทิ้งตรงนี้เลย ถ้ามันบีบไม่ออกเราใช้มีดเล็กๆขูดแล้วก็บีบออกครับจะสังเกตว่าผลผักหวานที่เก็บมาใหม่ๆนี่ยังสดๆอยู่มันบีบยากครับเราต้องใช้อันนี้แค่ออก ส่วน เม็ดผักหวานที่เก็บมา 2-3 วันแล้วสามารถบีบได้เลยเพราะว่าเปลือกมันอ่อนแล้วเมื่อเราบีบเอาเม็ดผักหวานลงไปแล้วนะครับเราต้องขยำเม็ดผักหวานให้เข้ากับทรายก่อนเพราะว่าตรงนี้มันมียางเหนียวๆแล้วก็ลื่นเราต้องทำให้มันหายลื่นก่อนโดยขยำกับทรายเสร็จแล้วก็เอาฝอยขัดหม้อหรือผ้าที่เราเตรียมมาแล้วเนี่ยมาถูขัดต้องขัด เนื้อเยื่อออกก่อนครับเนื้อเยื่อเหลืองๆเนี่ยมันเป็นยางถ้าเราไม่ขัดออกตัวนี้แหละจะทำให้เกิดเชื้อราทำให้อัตราการงอกของเมล็ดนี่ต่ำแทบจะไม่งอกเลยบางลูกแหละถ้าไม่ขูดออกมันจะเน่าไปก่อนเมื่อขูดเรียบร้อยแล้วก็มาล้างด้วยน้ำสะอาดล้างออกเลยเมื่อ เหนียวลื่นๆเนี่ยต้องล้างออกให้หมดล้างเสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นลูกขาวๆอย่างนี้แล้วก็มาทิ้งใส่ตะกร้าเพื่อที่จะผึ่งลมประมาณ 1-2 วันอันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วครับเราเสร็จตะกร้า
อันนี้คือผึ่งแล้วประมาณกี่วันครับอาจารย์
อันนี้ทำเมื่อเช้าเนี่ยผึ่งไว้ประมาณ 1-2 วันเพื่อที่จะให้เปลือกข้างนอกเขาแห้งครับ ถ้าเราทำจำนวนมากพร้อมกันทีละ100 200เลยต้องจำเป็นต้องสวมถุงมือครับเพราะว่ายางนี้เหนียวมันมีฤทธิ์เป็นกรดอาจจะทำให้มือของเรานี่เป็นแผลแล้วก็คันด้วยเราต้องป้องกันโดยการสวมถุงมือแล้วก็สังเกตว่าเราขัดเรียบร้อยแล้วว่าจะทดสอบยังไงว่าเมล็ดนี้สมบูรณ์พร้อมที่จะงอกได้เราต้องทิ้งลงน้ำก่อนถ้ามันจมอย่างนี้แสดงว่าสมบูรณ์ครับถ้าเม็ดไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วมันไม่จมมันลอยแสดงว่าใช้ไม่ได้ครับคือการทดสอบเมล็ดด้วย ทำร่อนเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ผึ่งลมประมาณ 1-2 วันเมื่อเห็นว่าแห้งดีแล้วเพื่อที่จะให้เมล็ดของเราเนี่ยมีอัตรางอกสูงไม่ให้มีพวกเชื้อราอะไรมาทำลายเราต้องมียาเคมีพวกผงเคมีป้องกันเชื้อรามาคลุก
หลังจากนี้ก็สามารถนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยใช่ไหมครับ
เมื่อเรา คลุกยา กันเชื้อราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไป เพาะได้เลยครับ